โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINEเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับวันนี้ก็มีอีเวนต์จี้เครื่องราง dark เข้ามาใหม่นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่ามีจี้ไหนที่น่าจัดไหมหรือไม่น่าจัดนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่ามีอะไรที่น่าจัดบ้าง อันนี้ผมดูมาแล้วนะครับ หมวกเนี้ยนะครับก็คือเปอร์เซ็นต์เท่ากันนะครับ เปลี่ยนแค่ว่า อ่า รูปแบบใหม่ <laughs> เออคือเปลี่ยนคือเปลี่ยนหมวกใหม่อะนะครับ ก็คือถ้าเราจะเติมอันนี้นะครับ ก็คือเหมือนเราเปลี่ยนหมวกใหม่เลยนะครับ เพราะมันเป็นแลกเปลี่ยนนะครับ ก็คือหมวกเก่าจะหายไปแล้วคุณจะได้หมวกนี้มานะครับผมแล้วก็คุณก็ได้ทำออฟใหม่นะ ถ้าใครอยากอยากจะเปลี่ยนอันนี้นะ ไม่ใช่แบบว่าเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีอะไรมานะแล้วหมวกเก่ายังอยู่เด้อ นะครับ ก็ถ้าปิดจี้นะครับ ก็จะได้จี้ละสามร้อยเพชรด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูที่อันที่มาใหม่ด้วยนะครับ มี dark อุปกรณ์เขียนแบบราชาที่ถูกเนรเทศนะครับ dark รองเท้ากักขังยูนิคอร์นนะครับ อุปกรณ์เขียนแบบ super dimension โจมตีนะครับอ่า dark อะไรเนี่ย Turtle Man โจมตีนะครับ แล้วก็เป็นเอ่อ dark ยานอวกาศ double wing ประมาณนี้ที่ใหม่สำหรับอันเก่าก็ทั่วๆไปนะ หมวกก็ทั่วทั่วไปหลายคนก็ชอบอันไหนก็จัด อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ อันนี้ก็ได้ใช้บ่อยเหมือนกัน ถ้าใครอยากจะหาไว้ผมก็ได้ใช้บ่อยนะ เออ จี้เนี่ยก็เป็นจี้ที่ดีเลย ค่อนข้างได้ใช้บ่อยเลยจี้เนี่ยนะครับสำหรับใครที่อยากจะหาไว้เด้อนะครับ จัดได้เลยนะครับสำหรับจี้ อันนี้นะครับ นอกนั้นก็ทั่วไปนะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ พวกนี้ก็ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเปอร์เซ็นต์ตัว dark อันใหม่ก่อนดีกว่านะครับ อันนี้ก็เท่าเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมนะ เปลี่ยนแค่แบบเอ่อหมวกใหม่ อันนี้ก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรืออัปเกรดหรือมาตกโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ติดตั้งหลุมดำ อันนี้เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ไม่น่าหาเลย นะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีผมว่าก็ไม่ค่อยน่าใช้ก็กลางอะกลางๆก็ถ้าใครจะพูดถึงยังไม่มีก็ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นะ ถ้าใครยังไม่มีนะเออแต่ยังก็ยังไม่ค่อยน่าใช้มากเท่าไหร่สำหรับจี้นี้ แต่ถ้าใครอยากจะจัดก็ได้นะครับ ถ้าชอบก็จัด <laughs> เหมือนที่ผมบอกอะถ้าชอบก็จัดประหยัดทำไมใช่ไหมเออถ้าเราชอบอะเราก็จัดนะครับ แต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ก็ เมื่อทอยเต่าโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลือกหน้าหลังแล้วทอย เมื่อฝ่ายตรงข้าม เมื่อผ่านฝ่ายตรงข้าม สร้างแลนด์มาร์คโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ยิงระเบิดตามใจชอบ อันนี้เพิ่มขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ปะ อันนี้ผมก็ว่ากลางๆนะ แล้วแต่คุณชอบเหมือนกัน ชอบสายระเบิดยิงระเบิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเขาสร้างแลนด์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็กลางๆเหมือนกัน ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ สำหรับอันนี้หรอ เมื่อก่อสร้าง อันนี้ก็ไม่ค่อยน่าหาเท่าไหร่อ่ะ ไม่ค่อยน่าใช้ อืม เมื่อก่อสร้างอะไรมาโอกาสจะ แต่ไม่ได้รู้ แต่ผม ไอ ดี ผมก็ไม่ได้หาไว้นะ ไอเนี้ย เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ ไม่น่าหา เนี่ยรองเท้ายูนิคอร์นนะครับผม ก็ถ้าใครยังไม่มี น่าจัดอันนี้มากสุดแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะ ถ้ายังไม่มีจี้ไหนเลยนะ ควรที่จัดอันนี้ แต่ถ้ามีแล้วหรอ ถ้ามีแล้วผมว่า ไม่สุ่มก็ได้แล้วแต่นะ ไม่สุ่มก็ได้ เพราะว่ามันเพิ่มแค่ อ่า เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือว่าก่อสร้างเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าสิบ อันเก่ามันจะ สี่สิบห้า นอกนั้นมันเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมนะ ถ้าใครมีอันเดิมอยู่แล้วผมว่า จะไม่หาก็ได้หรืออยากจะหาก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่เราเลยอยากจะหาก็ได้แต่ผมว่ามันก็ไม่ค่อยได้จำเป็นที่จะต้องหาหรอกมั้งนะครับ ถ้าใครมีอันเดิมอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีอ่ะควรที่จะจัดนะครับ ควรที่จะสุ่มเลยจี้นี้นะครับ น่าใช้มากนะครับผม เออ แล้วก็อุปกรณ์นะครับ เขียนแบบราชาที่ถูกในประเทศนะก็คือเมื่อก่อสร้างสามหลังโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายตำแหน่งที่ยืนอยู่เมื่อไม่แสดงผลเติบโตทีละสิบคิดว่าน่าจะเป็น สิบห้า ถ้าเป็น สิบห้า คนสุ่มเยอะเลยแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยน่าหา เพราะว่าแปลนทุกวันนี้มี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะมากแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ มันหวังผลไม่ค่อยได้ทุกวันนี้ <laughs> สิบเปอร์เซ็นต์ มันหวังผลไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่มันต้อง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ เพราะว่าถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้กินเขาหรอกทุกวันนี้นะครับ คุณตายก่อนแน่นอนนะครับ มันไม่ได้แบบอะไรแล้วทุกวันนี้มันแบบฆ่ากันแบบในแบบ turn เดียวจะมาหวังแปน สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ไม่ได้ ต่อไปคงมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะผมว่า เออ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่น่าหา เพราะอันเดิมก็คิดว่าถ้าเป็น dark น่าจะเป็น สิบห้า นะเอาจริงๆ แต่ก็ยังเป็น สิบ เหมือนเดิมนะ ไม่ก็ไม่น่าหานะครับผม ตัดทิ้งเลยนะครับ อืม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาสุ่มไอ้นี่นะครับ รองเท้ายูนิคอร์นนะครับผม อ่า เพราะว่าเจ้าของ ไอ ดี เขายังไม่มีนะครับ นี่ให้มีตั้งเพชรตั้งสี่แสนสุ่มให้กระจายเจ้าของ ไอ ดี บอก หยอกหยอกเขาไม่ได้บอกผมบอกเอง <laughs> สุ่มให้กระหน่ำทัมเบอร์เซลไปเลยนะครับ เพชรเยอะ <laughs> เออ หยอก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  เดี๋ยวเขาบอกให้ให้สุ่มอีเวนต์นี้อีเวนต์เดียว อีเวนต์ต่อไปไม่ให้สุ่มละ โห ปิดเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออ อาจจะกดมันมือเกินไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูครับว่าเราลองใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ เราก็ต้องใช้ A บวกนะครับ สองอัน แล้วก็ A สามอันนะครับผม เพื่อมาแลกเป็น S นะครับ ก็ใช้ S ทั้งหมด ห้า อันนะครับ ก็มาดูกันว่าเราจะปิดไปกี่เพชรนะครับ ก็น่าหาสุดนี้นะ นอกนั้นผมว่าไม่น่าหาเลย แต่ถ้าใครมีอันเก่าแล้วก็ไม่ต้องจัดก็ได้ หรือว่าอยากจะหาก็ได้ คิดว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ มันโอเค อยากจะผมอยากจะเอา ห้าเปอร์เซ็นต์ พี่ ผมอยากจะได้แบบเปอร์เซ็นต์ที่มันดีที่สุดนะครับ ก็จัด นะครับผม อ่า แค่มันเพิ่มอย่างเดียว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกนั้นก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยน่าหานะครับผม อ่ะ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ สี่แสนแปดพัน นะครับ สองร้อย เพชรนะครับผม มา สุ่มไปเลยครับ เออ นะครับ สุ่มไปอย่าให้เหลือนะครับ เพชรอ่ะ <laughs> หยอกหยอกหยอก นะครับ เขามีจี้เก่าปะ อ๋อ จิเปิดจี้เก่าก่อนแล้วกันนะครับ เปิดเลย เปิดเลย เปิดเลยเนี่ย อันเก่าเนี่ย โอ้ ไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยวเราต้องคลิกๆแต่ละอันเนี่ย เดี๋ยวมันไปเปิดไอ้ โอ้ ไม่ได้อะไรเลยนะครับผม A บวกไม่ได้เลยเหรอ ไม่ได้ A อะไรไม่ได้เลย วาร์ป โอ้ย ได้ A บวกมาหนึ่งครับ อ้าว เรื่องอยู่นะ ต้องหาห้าอันอยู่นะ เยอะอยู่นะ ไม่มีแล้วมั้ง มีอยู่ปะปลายนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ สุ่มเลยนะครับ สุ่มเลย เราได้ A บวกมาอันนึงแล้วนะครับ มา มันเปิดพิธีให้เราแล้ว มันอาจจะปิดน้อยก็ได้นะครับ แต่เรามีเพชรเยอะไง เราอย่าไปกลัวว่าเราจะปิดน้อย <laughs> โอ้ย ไม่ได้เลยอ่ะ อ้าว จี้เต็มแล้วเหรอ จี้เต็มไวจัง จี้ทำไมเต็มไวจัง ขาย ขายทิ้งเลยบ่ ขาย A ทิ้งเลยนะครับ โห จี้เยอะอยู่นะเนี่ย ว้าว นี่ผมว่าไม่ควรจะเพิ่มช่องจี้ไม่ได้แล้วนะ จี้มันก็เยอะขึ้นทุกวันทุกวัน ไอ จี เอ็ม แม่งก็บ่เพิ่มช่องจี้ให้จักเทื่อบักฮานี่ โอ้โห พี่จีครับ รบกวนนะครับพี่ เพิ่มช่องจี้ให้ได้แล้ว <laughs> โอ้ ต้องมาแบบคอยขายขายจี้ขายจี้บ่อยๆ ไอ้นี่ผมก็เหมือนกันขายจี้บ่อย จี้มันเริ่มเยอะแล้วอ่ะ A บวกไหม ไม่ได้ครับ อ้าว ได้ A มาหนึ่งครับ จริง เดี๋ยวแม่งก็ช่องเต็มหมดแล้วเนี่ย เพราะว่ามันเราหาจี้ทุกวันทุกวัน แต่ จี เอ็ม มันไม่เพิ่มช่องมานานแล้วนะ นานมากแล้วมั้ง เป็นปีแล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหม เป็นปีแล้วควรที่จะเพิ่มได้แล้วนะ เอาจริงๆจี้แม่งก็หาทุกวันทุกวันทุกวัน หรือแม่งต้องไปขายอันเก่าทิ้งก็ไม่รู้ แต่อันเก่าก็ไม่อยากขายปะ เก็บไว้เป็นที่ระลึก <laughs> ใช่ไหม เออ เอ๊ะบวกไหมพี่ ไม่ได้นะครับ ไปนะครับ สุ่มไป เพชรเยอะทำไมอ่ะ ไม่เคยกลัวหรอกพี่ เออ เพชรผมเยอะ สุ่มไปเลย <laughs> เออ มาดิพี่ โอ้ ไม่ได้เลยพี่ อ๋อ ยูนิคอร์นหายไปไหนเนี่ย โอ้ ต้องขาย คอยขายตลอดเลยเห็นไหม เอ๊ะ บวกป่ะ เออ สุดยอด กล้วยทอดสองถุงไปเลยพี่ นั่นแหละ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ก็ใครที่จะเปลี่ยนหมวกนะครับ ก็ไปซื้ออยู่ในร้านค้าเด้อ เออ ถ้าใครถามว่า เอ้ย พี่มันอยู่ไหนอ่ะ หนุนอยู่ในร้านค้า นี่อยู่ในตรงนี้นี่ เนี่ย นี่ ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนหมวกนี่ เก้า สามสิบห้าบาท โอ้ มีแสง มีแสงอะไรก็ไม่รู้ โอ้ ก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ มีเอสมาขายด้วย ราคาแม่งโคตรเอาเรื่องเลย <laughs> ราคาแม่งโคตรเอาเรื่องเลย ขายไปเลยครับ A บวก ช่างมัน นะครับ ขายทิ้ง ขายโลด <laughs> ไป นะครับ เดี๋ยวเราก็สุ่มได้มาใหม่อยู่แล้ว อย่าไปกลัวนะครับผม แต่ทุกวันนี้จี้ทุกวันนี้ก็ได้มาเป็น S บวกแล้วไม่ค่อยเป็นเป็นต้องใช้แสงอะไรนะ อุ้ย A บวกครับสวย ได้มาสามอันแล้วใช่ปะ เออ ได้มาสามอันแล้วพี่ สี่ป่ะล่ะพี่ ยังครับ ยัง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  สี่อันนะนะครับ สวยงามตาอ้าไม่พี่ ยังยังยัง ยังยังเดี๋ยวมันจะออกถี่เกินไปใช่ปะ เออ เออ เอก็มาเหมือนกัน เอ้ยก็ผัดกันออกมันก็ได้เรื่องอยู่นะ เฮ้ย ไปดิครับ โอ้ย ช่องไม่ใช่ช่องเต็มนะ <laughs> เฮ้ยคะแนนลัคกี้เต็ม ตอนนี้ได้มาเท่าไหร่สี่ เนาะสี่ขาดอีกหกนะครับ รบกวนวอน จี เอ็ม ด้วยนะครับผม กรุณาเพิ่มช่องให้ได้แล้วนะครับ หรือแม่ง จี เอ็ม ลืมแล้วไปแล้วว่ากูควรที่จะเพิ่มเพิ่มช่องให้แล้วอะไรอย่างเงี้ย อ้าวห้าอันแล้วเว้ย ไป นะครับ โอ้ออกออกดีอยู่นะ หรืออวยก็ไม่รู้ อวย ไอ ดี เพชรเยอะอยู่นะเนี่ย <laughs> ไปพี่ เออ นั่นแหละเอ เออ มันต้องออกสลับกันแบบนี้ดิพี่ นะครับผม เออ มันถึงได้ปิดหน่อยๆหน่อย A บวกไหมล่ะพี่ ตอนนี้ได้มาห้านะ นับแต่ A บวกก่อนนะครับ เออ นับ แต่ A เอ้ย หกครับ โอ้ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ เจ็ดไหมพี่ ยังครับ ยัง ยังไม่เจ็ดครับ ขายทิ้ง ขายทิ้ง เต็มไวจังช่องเนี่ย <laughs> ไป A บวก เออ A มา ไม่เป็นไรครับ แต่ก็ออกสลับสลับกันอยู่นะ โอเค ก็ได้อยู่ ก็ไม่น่าเกลียดนะพี่ ก็ไม่น่าเกลียดพี่ ก็ออกสลับสลับให้อยู่นะครับ ก็ถือว่าสวยงามอยู่นะครับ แต่คิดว่าตอนนี้ A น่าจะ น่าจะขาดอยู่มั้ง แต่ว่า A บวกก็ เดี๋ยวรอครบก่อน A ก็ไม่ได้ออกเยอะมาก A บวกไหมพี่ ตอนนี้ก็หมดไปที่ประมาณกำลังจะ สามพัน นะครับ เออ โอเค ออกสลับสลับกันอยู่ เอา A บวกไปเลย เนี่ยนะครับ มันควรที่ต้องเพิ่มช่องให้เราแล้วจริงๆ เพราะว่าจี้เรามัน โอ้โห อีเวนต์หนึ่งมาบางทีก็แม่งหา สองสาม จี้อะ เวอร์ชัน dark เวอร์ชันอะไรอะ เออ <laughs> เหี้ย แม่งไหนจะเวอร์ชันดงเวอร์ชัน dark เวอร์ชันธรรมดา ไอคีเอแม่งก็มาเล่นเพิ่มซ่องให้เลย บักคานี่ ก็หนามึนโพดออกเว้ย เออ ขายทิ้งไป เอบวกเก็บไว้ก่อน เผื่อให้เขาอัพจี้ ไปครับ สุ่มต่อไปครับ ตอนนี้ได้มาหกชิ้นครับ หกชิ้นยู หกชิ้นยูขาดอีกสี่ครับ ขาดอีกสี่แค่นั้นเองนะครับ เหมือนจะไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าโดนล็อกขึ้นมานี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผม ก็มันล็อกขึ้นมาก็เอาเรื่องเหมือนกัน A บวกดีพี่ เออ ไม่ออกครับ บอกออก A มาหนึ่งครับ แต่ว่า A ก็ได้เริ่มได้เยอะแล้วตอนนี้เริ่มได้เยอะแล้ว แต่ A บวกแม่งเริ่มเงียบแล้วพี่ A บวกพี่ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ไม่ออกเลยเว้ย โอ้ ไม่มีเติงมีแสงให้ลุ้นอะไรเลย แสงมาหน่อยดิ แต่ว่า A A A ออกเยอะแล้ว A ขอ A บวกบ้าง A ออกเยอะแล้ว ขอ A บวกบ้างในปะพี่ A บวกอะพี่ มันเสียไปไหน มันหายไปไหนพี่ ยัง ยังไม่เป็นไร โอ้โห ไม่ออกให้ผมเลยอะ A บวกอะพี่ โอ้โห ล็อกผมซะแล้ว เอาไปมาแม่งกำลัง ตอนแรกกำลังออกดีเลย พอหลังๆมา ล็อกซะละ โอ้โห ใจร้ายใจดำว่ะ ใครไม่รีบหาจี้เนี่ย รอหาดาร์กตัวเดียวก็ได้นะ ใครไม่รีบใช้จริงๆ ใครรอได้ <laughs> ใครรอได้ก็รอจัดดาร์กก็ได้ แต่ถ้ารอไม่ได้ก็จัดก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม ดาร์กก็น่าจะเป็นสุดแล้วแหละ นอกจากจะเป็นพวกที่แบบ อะไรวะ เช่นอะไรวะ ที่มันที่จะมันจะเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าดาร์กวะ ไม่มีหรอก นะครับ บางทีตัวไอ้อะไรนะ ไอ้ที่เติมแม่งเปอร์เซ็นต์ยังน้อยกว่าดาร์กเลย อีดาร์กนี่เป็นตัวเปอร์เซ็นต์เยอะสุดแล้วแหละ ดาร์กมานี่ถีบหัวคนเติมหมดทุกวันน่ะ อันที่ไหนที่ได้เติมเสียตังค์อะ แล้วเพิ่มเปอร์เซ็นต์อะ โอ้ ไม่ได้อะไรเลยพี่ พี่ล็อกผมแล้วนะรอบเนี้ย รอบนี้ผมไม่ได้อะไรเลย ไปครับ โอ้ยขอ A บวกไม่ได้เหรอ โอ้โห โอ้ยไม่มีแสงก็ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยครับ พี่ เออ A บวกไหมพี่ เอ้ย เจ็ดอันไปเลยพี่ เจ็ดแล้ว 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 เออ ขาดอีกสามพี่ ขาดอีกสาม ขาดอีกสามพี่ โอ้ย ไม่มีแสงไม่ต้องลุ้นครับ <laughs> ไม่มีแสงไม่ต้องลุ้นครับ เรามีแสงเราค่อยลุ้นกันครับ อือหือ ขาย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  นะครับ เนื่องจาก จี เอ็ม มันไม่เพิ่มช่องให้เรา A ครับ แต่ผมว่า A อะน่าจะครบแล้วแหละนะครับ ตอนนี้น่าจะขาดแค่ A บวก เพราะว่า A ก็มาเยอะละ แต่คิดว่าขาดแค่ A บวกแหละ เฮ้ย ยังครับ ยัง ยังไม่ออกครับ อืม ไม่ออกอะไรเลย โอ้ เอส เอามาทำไม โอ้ นึกว่าได้วัตถุดิบ A บวก เห็นแต่แสง ไปครับ ไม่ได้อะไรเลยครับ ไปต่อครับ A บวก เออ แปดแล้วครับ แปดแล้ว แปดแล้ว เออ แปดแล้วเว้ย ขาดอีกสองอัน สองอันพี่ โอ้โห ไม่ได้ ยัง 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 ยังล็อกอยู่ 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 ยัง ยังล็อกอยู่เหมือนเดิมพี่โอ พี่ก็ให้ผมหน่อยได้ไหม A บวกไหมพี่ ยังครับ ขายจี้ก่อนแป๊บนึง <laughs> ขายจี้ก่อนแป๊บนึงนะ มา เรามาสุ่มต่อดีกว่า อ๋อ กดผิด โอ้ ไปครับ พี่ ไปครับ ไปครับ ได้ S ครับ แต่ผมไม่ได้ จี เอส หรอกนะ ถ้าได้ จี เอส ก็จบเลย ปิดเลยอะ A บวกพี่ A บวก A บวกพี่ ขอ A บวกหน่อย โอ้ ไม่มีแสงอะไรเลยพี่ <laughs> ไม่มีแสงอะไรเลยอ่ะพี่ ขอ A บวกหน่อยได้ไหม ยังครับ ตอนนี้กำลังหมดไปที่ ห้าพัน แล้วนะครับผม อ่า โอ้ย บ่มีแสงอย่างเลย เนี่ย มันก็ต้องมาขายจี้บ่อยๆ เข้าใจไหม จี เอ็ม คุณต้องเพิ่มช่องแล้ว ของผมก็ขายบ่อยเหมือนกัน ยิ่งคนหาจี้บ่อยๆแม่ง โอ้โห ไม่ใช่ช่องเต็มอ่ะ ผมพูดเลย ทำไง ขายจี้เก่าทิ้งเหรอ <laughs> ทำไง คนที่หาจี้บ่อยๆ คนที่หาจี้เยอะๆขนาดผมว่าผม ผมก็ไม่ได้หาเยอะมากนะ บางตัวดาร์กมาผมก็ไม่ได้หานะ แต่ว่าถ้าจี้อันที่มาใหม่ๆผมก็หา หาเยอะอยู่ แต่ถ้าว่ามาพอมาเป็นดาร์กผมก็ไม่ค่อยได้สุ่มมากมายนะ เอาแต่อันที่จำเป็นจำเป็น ไปครับ แต่บางคนเขาชอบหาดาร์กไง ไปครับ ไม่ได้อะไรเลย เอาช่องเต็มอีกแล้ว โอ้ ฉันแล้วเหนื่อยใจจริงๆเลย ไอ้เพื่อนรัก ไปครับ ขาดอีกสองอันแค่นั้นเองครับ สองอันพี่ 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 โอ้โห ไม่ให้กูเลย บักฮานี่ เอบวกไหมพี่ ยังครับ ยัง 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 ยังล็อกอยู่ บักฮามึง ให้ A บวกผมหน่อยก็ไม่ได้เนาะ ขอ A บวกหน่อยได้ไหม A ครบแล้วแหละ แต่ผมไม่ไปดู แต่ผมคิดว่าครบแล้วแหละนะครับผม อืม ตอนนี้เราหมดไปที่ หกพัน แล้วยังออก A เหมือนเดิมครับ A บวกแล้วอย่าเพิ่งล็อกพ่อนะลูก <laughs> A บวกอย่าเพิ่งล็อกพ่อนะลูกแม่งล็อกผมแล้ว อืมล็อกผมแล้วล็อกจริงๆโอ้โหแม่งล็อกว่ะ เออแล้วก็ใครสนใจอยากจะเข้าครอบครัวผมทักมาได้นะ ตอนนี้คะแนนครอบครัวน่าจะสี่แสนมั้งนะครับเออใครสนใจนะครับมีว่างหกที่นะครับสำหรับครอบครัวของผมนะครับว่างหกที่ นะครับสำหรับใครที่อยากจะสมัครเข้ามานะครับผมสมัครเข้ามาได้นะครับหรือทักมาหาผมได้นะครับใครที่อยากจะสมัครเข้ามานะครับผม ตอนนี้คะแนนครอบครัวก็สี่แสนนะครับเดี๋ยวก็ห้าแสนแล้วมั้งเดี๋ยวเขาเล่นเล่นกันก็ห้าหกแสน นะครับก็ เก็บแจให้ครบอย่างเดียวพอกุญแจร้อยยี่สิบนะครับหรือจะร้อยหนึ่งก็ได้แล้วแต่เราอ่ะขอแค่เราเก็บอ่ะ นะขอให้เก็บร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบก็ได้ไม่เป็นไร นะครับประมาณนี้นะครับก็ชื่ออะไรก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็คือเก็บแค่แจอย่างเดียวนะครับคะแนนก็ไม่ต้องดงไม่ต้องดันอะไรนะครับแค่เก็บแจให้ครบพอนะครับแค่นั้นเลยนะครับกฎกติกาเราง่ายๆนะครับอืม แค่เก็บแจให้ครบหรือว่าถ้าอาทิตย์ไหนคุณไม่ว่างติดธุระทักบอกได้นะครับหรือทักบอกอ่ารองหัวบ้านก็ได้นะครับผมเออ นะครับว่าอาทิตย์นี้ผมติดธุระนะพี่อย่าเพิ่งเตะผมออกนะพี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเราก็ จะได้รู้นะครับว่าติดธุระจะได้ไม่ต้องเตะออกนะครับเราก็อยู่กันแบบสบายๆครับทุกคนนะครับก็ไม่ได้อะไรผมไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นว่าถ้าแม่งต้องแจครบทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยถ้าอาทิตย์ไหนไม่ว่างก็ทักบอกได้นะครับแต่ถ้ามึงไม่ว่างทุกอาทิตย์นี่ก็ไม่ใช่นะ <laughs> เออ โอ้โหมึงขาดสองอันสุดท้ายอะพี่พี่จะล็อกผมจริงๆเหรอ เดี๋ยวใช่ไหมเราขาดสองอันจริงป่ะ ใช่เราขาดสองอันส่วน ไอ้นี่เราครบแล้ว ไปครับ ซุ่มไปพี่โอ้โห ช่องแม่งก็เต็มแล้ว A บวกเออขาดอันเดียว อันเดียว อันเดียวไหมยังไม่ให้ได้ยังไม่ให้ยังเล่นยังเล่นอยู่ยังยัง ยังอยู่ยังยังไม่ให้เราอีก โอ้ไม่มีแสงโอ้เอครับ A บวกไหมโอ้โห โอ้ได้เอแก เท่าไหร่จะปิด แปดพัน เลยเหรอ <laughs> ปิด แปดพัน ก็ทุกวันนี้ก็จี้ประมาณนั้นจี้ทุกวันนี้มันก็ขึ้นอยู่หลักนี้แล้วนะจะหลัก หกเจ็ดพัน แล้วนะ หกเจ็ดแปดพัน แล้วนะจี้ทุกวันนี้นะครับเริ่มเริ่มเริ่มจะปิดเยอะมากแล้วตัวละครก็เริ่มเยอะแล้วมันแจกเพชรเยอะมันก็ให้ปิดเยอะขึ้นอ่ะ อืม พอใครปิด ห้าพัน ก็ถือว่าไม่เยอะนะ ห้าพัน สี่พัน เนี่ยเริ่มเริ่มไม่เยอะแล้วนะ เริ่มอยู่ในเกณฑ์ขยับเกณฑ์จี้นี่ขยับขึ้นมา ห้าหกพัน แล้วนะ ห้าหกเจ็ดพัน นะครับ อืม ถึงหมื่นอะนะครับ บางทีก็เป็นหมื่นอะก็มี โอ้ย ขอแสงหน่อยก็ไม่ได้หรอพี่ เอส ครับ สรุปแม่งโดน แปดพัน จริงเหรอ น่าจะใช่ แต่ยังไม่ได้ปิดไง อย่าเพิ่งรู้ว่าโดน แปดพัน ไหม เพราะแม่งยังไม่ปิด <laughs> ยังไม่ปิดไง เพราะมันยังไม่ปิดนะครับทุกคน ซึมไปซึมไป หรือแม่งถ้าจะไม่เพิ่มช่องแบบนี้มาก็ทำเป็นแบบอีเวนต์แบบนี้ก็ได้ แบบไอ้ที่มันเป็นซื้อเอาอนละเก้าร้อยแม่งจะได้ไวหน่อย อีแพ็คเก้าร้อยเพชรอ่ะ เออ อันนั้นมันเพิ่มวัตถุดงวัตถุดิบ หรือก็ทำมาตรงช่องนี้ก็ได้แบบเพิ่มวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ย เออ ไปที่เก็บช่องจี้ก่อน ขาดอันเดียวเองอ่ะ จะเหลือ A บวกไม่เข้าอัพจี้ไง มาเพื่อนรัก ขอหน่อยได้ไหม A บวกอะไม่มีแสงอะไรเลย A บวกไม่พี่ ยังคงไม่ออกเหมือนเดิมครับพี่ <laughs> A บวก โอ้ยพี่ก็ไม่ให้ผมเลยเหรอพี่ โอ้ แสงไม่มีนี่ สรุปจะโดนไปเท่าไหร่วะเนี่ย A บวก โอ้โห ไม่ได้ โอ้ นึกว่าจะได้แล้ว โอ้ ไม่มีแสงอะไรเลย ไม่มีแสงอะไรเลยเหรอ สรุป แปดพัน แล้วเนี่ย <laughs> จะหมื่นหนึ่งแล้วนะ เฮ้ย ขาย G S บวก J บวกทิ้งแล้วเนี่ย ไปครับ ยัง ยังไม่ปิดอีก ยัง ขาดอันเดียว อันเดียว อันสุดท้าย เออ ปิดเลยครับผมบอกเลยว่า ก็เจ็บอยู่นะ แต่ว่าทุกวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าจี้แม่ง มันขึ้นมาประมาณนี้แล้วอะ หกเจ็ดพัน ห้าหกเจ็ดแปดพัน ราคาประมาณนี้ บางทีก็หมื่นนะ นะครับ ต้องทำใจในการหาจี้นะครับ ทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นจี้เป็นตัวละคร เออ นะครับ ก็ปิดไปประมาณ แปดพันสอง ไหม เออ ประมาณ แปดพันสอง ไม่เป็นไร เพชรเราเยอะ เออ เพชรเราเยอะ สุ่มไปเลยสักแสนหนึ่ง <laughs> หยอกล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะครับผม เอ้ย เดี๋ยวไอ้เจ้าของไอดีเขาจะร้องไห้เลย เราไปสุ่มของเขาเยอะขนาดนั้นนั้น <laughs> ก็โอเคนะครับ ก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็โดนไปประมาณ แปดพัน เพชรนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบายนะครับผม